สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ นี่มาถึงที่จุดหมายปลายทางแล้ว อยู่กับธรรมชาติดีที่สุดสำหรับช้างบ้านควาญโอ๊ตนี่ อยู่ที่บ้านบ่อยน่าเบื่อนะคะ อยู่กับโซ่สั้นๆ อยู่ที่แปลงปลูกหญ้านี้ผูกยาวๆได้นะคะนี่ ครั้งแรกของขนุนนะคะที่มาอยู่ป่า ครั้งแรกเลย ถ้าขนุนพูดได้ก็คงจะบอกควาญโอ๊ตว่าขอบคุณมากมายเลยที่พาผมเดินไกลมากกว่านี้ <laughs> โอ้ย ดูแม่วาด นางจะพยายามเช็คร่างกายสามีนางตลอดนะคะแม่วาดเนี่ย เป็นไงขนุน อยู่บ้านกับอยู่ป่าอันไหนดีขนุนเอ้ย แตกต่างกันมากเลยใช่ไหมขนุน ดูเจ๊เราไม่รอช้าแล้วนะคะนี่ ป่าไผ่กอไผ่อยู่นี่แหละ เจ๊ของเรานี่ ทำเลดีต้นไม้เยอะ บ่ออกไปทางบ่อาย พลทิพย์ไม่สนใจแล้วนะคะพลทิพย์เรื่องกินเรื่องใหญ่นะคะพลทิพย์ ฝนไม่ตกมานานแล้วทำไมเห็ดไม่ออกเนาะบัดนี้ หายังนะ โอ้ย ยามแลงเอากลับบ้านบ่นี่ ผูกหม่องสระนั่นดีแล้ว นั่นหม่องนั่นนะ มีโคลนให้เล่น ไม่มีคำบรรยายนะคะนี่ ให้ดูช้างเล่นดินไปเรื่อยๆ เสียงการ้อง ลมพัดเย็นสบาย อยู่ใกล้กับถนนเลยนะคะนี่ นี่ช้างเขาชอบอยู่กับธรรมชาติแบบนี้นะคะแม่ FC ได้ผูกโซ่ยาวๆ เดิน เดินเหิน เดินสบาย ดีกว่าอยู่ที่โรงช้าง ผูกโซ่สั้นๆ นะคะ ไปไหนก็ไม่ได้ ก้าวไปแค่สุดโซ่แค่นั้นเอง ยืนอยู่นิ่ง ไม่มีดินให้เล่น อยู่นี่มีทั้งดินให้เล่นนะคะนี่ เดินไปมีต้นไม้ให้ถูสบายเลย กากากา โอ้ ขนุนชอบมากเลย ดูอะขนุน วิธีการเลี้ยงช้างแต่ของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะแม่ FC บางคนก็ชอบแบบให้ช้างอยู่อิสระ บางคนก็ อยู่แต่ที่เดิมๆ เพราะว่าบางควานบางท่านก็ยังไงล่ะไม่สะดวกในการที่จะเอาไปผูกไว้ด้านนอก หรือว่าไม่มีพื้นที่ในการผูกอะไรอย่างนี้เนาะ ก็เลยต้องจำเป็นต้องอยู่แต่บ้านก่อน แต่สำหรับช้างของเรานี้พื้นที่เยอะมาก <laughs> โอ้ย ลมเย็น อยู่ด้วยกันดีๆเด้อ ทั้งเด็กโตทั้งเด็กเล็กนุ่น พรทิพย์มุดไปไหนอีกแล้ว พรทิพย์มุดไปหาเห็ดให้แล้วนะคะนุ่น สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ